สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับโบอีกแล้วนะคะ กับรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้โบจะพามาชมบ้านเดี่ยว 2 ชั้นขนาดใหญ่นะคะ เราอยู่กันที่รังสิตคลอง 3 ค่ะ กับหมู่บ้านอนันดารังสิตคลอง 3 นั่นเองค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะทางโครงการของเรามีการถมที่ที่สูงกว่าถนนนะคะถึง 50 เซนติเมตรค่ะ และก็ยกระดับความหรูหราความสะดวกสบาย พร้อมกับความเงียบสงบให้กับผู้คนในชุมชนนะคะ หรือว่าในโครงการของเรานั่นเองค่ะ และที่สำคัญเลยโครงการนี้เดินทางสะดวกมาก อยู่ใกล้กับทางด่วนโทเว และวงแหวนตะวันออกค่ะ ที่สำคัญนะคะ เรายังมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันเลย มีทั้งคลับเฮาส์สระว่ายน้ำสวนสาธารณะและฟิตเนสค่ะ และอย่างที่บอกไปว่าเป็นโครงการที่น่าอยู่มากๆ นอกจากบ้านจะมีขนาดที่ใหญ่แล้ว มีพื้นที่ใช้สอยได้สูงสุดกว่า 210 ตารางเมตรนะคะ เรายังอยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้า อย่างเช่นฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะแมคโครเทสโก้โลตัสบิ๊กซีนะคะ แล้วก็ยังมีสถานที่อำนวยความสะดวกอีกมากมายเลย ทั้งโรงพยาบาลและสถานศึกษาอีกด้วยค่ะ ส่วนด้านในบ้านจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามโบไปชมกันเลยค่ะ ค่ะและตอนนี้โบก็อยู่ที่บ้านเลขที่ 88/58 นะคะ ตำบลคลอง 3 อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะจะมีขนาดพื้นที่อยู่ที่ 54.2 ตารางวา 112 ตารางเมตรค่ะ และสามารถจอดรถยนต์ได้ถึง 2 คันด้วยกันค่ะ บริเวณโดยรอบนะคะ คุณสามารถตกแต่งออกแบบเป็นสวนบริเวณนอกบ้านก็ได้ หรือว่าทำเป็นสถานที่นั่งเล่นนะคะ จิบกาแฟในช่วงเช้าก็ได้ค่ะ ส่วนด้านในบ้านเป็นยังไง ตามโบไปชมกันเลยค่ะ และโบก็มาอยู่ด้านในตัวบ้านแล้วนะคะ บริเวณชั้น 1 ค่ะ จะมีห้องโถงใหญ่ 1 ห้องนะคะ พร้อมกับห้องน้ำอีก 1 ห้อง และห้องครัวอีก 1 ห้องค่ะ ซึ่งบริเวณโถงใหญ่ที่โบยืนอยู่ตรงนี้นะคะ สามารถทำเป็นห้องรับแขก หรือว่านั่งชมทีวีสำหรับคนในครอบครัวก็ได้ค่ะ และบริเวณห้องครัวนะคะ จะอยู่ด้านในบ้านนะคะ ก็จะมีบริเวณที่กว้างค่ะ สามารถทำอาหารประเภทครัวไทยก็ได้ แล้วก็สามารถนะคะออกแบบจัดสรรจัดส่วนนะคะ ให้เป็นห้องรับประทานอาหารก็ได้ด้วยค่ะ ส่วนห้องน้ำนะคะ เรามีสุขภัณฑ์ที่ครบครันให้อยู่แล้วนะคะ ทั้งสุขภัณฑ์นะคะ อ่างล้างหน้า และก็ยังมีฝักบัว ซึ่งสามารถอาบน้ำบริเวณชั้นหนึ่งก็ได้ค่ะ และยังมีอีกหนึ่งห้องนะคะ ซึ่งเป็นห้องเก็บของที่อยู่บริเวณใต้บันไดนะคะ เอาเป็นว่านอกจากชั้นหนึ่งนี้แล้ว เดี๋ยวโบพาไปชมชั้น 2 กันต่อนะคะ มีห้องไหนที่น่าสนใจหรือว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูกันเลยค่ะ เดินขึ้นมาถึงบริเวณชั้น 2 ของตัวบ้านนะคะ ก็จะมี 2 ห้องนอนค่ะ ซึ่งเป็นห้องนอนใหญ่และห้องนอนขนาดกลางนะคะ พร้อมกับ 1 ห้องน้ำค่ะ ที่โบยืนอยู่ตรงนี้เป็นห้องนอนขนาดใหญ่หรือว่าห้อง Master Bedroom นะคะ บริเวณห้องนี้สามารถวางเตียง King Size ขนาดใหญ่ได้นะคะ แล้วก็เราจะมีการจัดสรรบรรส่วนนะคะ โดยการแบ่งนะคะ โดยมีฉากกั้นห้องให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งคุณสามารถทำเป็นห้องแต่งตัวนะคะ แล้วก็ทำเป็น walk-in closet หรือว่าจะ build furniture ก็ได้นะคะ ส่วนอีกหนึ่งห้องจะเป็นห้องนอนขนาดกลางค่ะ สามารถนะคะทำเป็นห้องนอนสำหรับน้องๆนะคะ หรือว่าเป็นห้องนอนรับรองแขกก็ได้ค่ะ ค่ะภายในหมู่บ้านนะคะก็จะมีพื้นที่ส่วนกลางที่เป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ ให้ลูกบ้านนะคะได้มาใช้พื้นที่ตรงนี้ค่ะ ทั้งสนามกีฬานะคะที่มีสนามบาสขนาดใหญ่ด้วย แล้วก็มีสนามเด็กเล่นค่ะ พร้อมทั้งนะคะ ด้านในก็จะมีสระว่ายน้ำอีกด้วยค่ะ การเดินทางไปที่บ้านอนันดารังสิตคลอง 3 เริ่มต้นที่ถนนรังสิตนครนายก ฝั่งเดียวกันกับสวนสนุกดรีมเวิลด์แล้วกลับรถใต้สะพาน ตามป้ายบอกทางบิ๊กซีคลอง 3 หลังจากนั้นให้เลี้ยวซ้ายเข้าซอย ไปตามป้ายบอกทางโรงเรียนนภัสสรแล้วขับตรงไปเรื่อยๆ บนถนนโยธาธิการคูคต ประมาณ 3 กิโลเมตร ทางเข้าหมู่บ้านจะอยู่บริเวณซ้ายมือค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะที่โบพาไปชมกันวันนี้หวังว่าจะถูกใจหลาย ๆ ท่านนะคะ กับหมู่บ้านอนันดารังสิตคลอง 3 แห่งนี้นะคะ ซึ่งท่านไหนที่สนใจค่ะ สามารถติดตามหรือว่าติดต่อเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management ค่ะ หรือที่ YouTube Channel นะคะ เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ และเราก็ยังมีทรัพย์มือสองสภาพนางฟ้าให้คุณได้เลือกอีกมากมายนะคะ และก็ยังมีบริการให้คำปรึกษาพร้อมกับยื่นสินเชื่อ บริการฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ สนใจนะคะก็ติดตามกันได้เลยทั้ง 2 ช่องทางนี้ค่ะ ส่วนใครนะคะอยากจะรู้ว่า EP หน้าโบพาไปชมบ้านที่ไหนกันบ้าง ติดตามกันได้นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ